ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนออกแถลงการณ์มีชาวยูเครนเสียชีวิตในวันแรกของการถูกโจมตีครั้งใหญ่จากกองกำลังของรัสเซีย 137 คน โดยมีอยู่ 10 คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ส่วนผู้บาดเจ็บมีจำนวน 316 คน เซเลนสกี้ชี้ว่าการโจมตีครั้งนี้ไม่ได้มีเป้าหมายแค่ทางการทหารอย่างเดียวตามที่อ้างมาก่อนหน้านี้ แต่ยังพุ่งเป้าไปที่พลเรือนด้วย เซเลนสกี้กล่าวเพิ่มเติมว่าได้มีการพูดคุยกับผู้นำหลายคน ซึ่งต่างก็บอกว่ายูเครนจะได้รับการสนับสนุน ซึ่งก็ขอขอบคุณที่ให้ความช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรม แต่ในการป้องกันประเทศนั้นยูเครนกำลังต่อสู้เพียงลำพัง ยังไม่เห็นความช่วยเหลือใดๆเข้ามา และไม่มีใครรับรองได้เลยว่ายูเครนจะปลอดภัยหากเข้าเป็นสมาชิกนาโตอย่างแท้จริง นอกจากนี้เซเลนสกี้ยังบอกว่ารัสเซียต้องการทำลายยูเครนทางการเมืองด้วย การทำลายประมุขของประเทศ การก่อวินาศกรรมของรัสเซียได้เข้ามายังกรุงเคียฟแล้ว ซึ่งตามข้อมูลที่ได้รับเป้าหมายอันดับแรกคือตัวประธานาธิบดี และเป้าหมายต่อมาคือครอบครัวของประธานาธิบดีนั่นเอง